เป็นปีที่สองแล้วที่บัวเผื่อนกะทิพรหมราช ชาวบ้านบุสามัคคีตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานำน้ำเสียจากชุมชนที่ผ่านการบำบัดแล้ว มาใช้ในการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ ส่งขายสร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้ง และบางส่วนก็นำไปใช้ทำนา
ดีครับนะวันนี้เพราะเขาบำบัดมาก่อนครับบำบัดมา มาเอาบ่อสุดท้ายนี่ครับ มาบ่อสุดท้ายมันก็สะอาด ไม่มีการเหม็นไม่มีอะไรนะ
พอมาลดผักแล้วเป็นยังไง
มันก็ดีครับดีดีหลายๆเลย
ผักงามใช่ไหม
งามดีกว่า
บัวเผื่อนและชาวบ้านที่นี่เห็นความสำคัญของการแก้ปัญหาน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่ลำตะคอง ซึ่งจะไหลเข้าเขตเมืองโคราชต่อไป สำหรับระบบบำบัดน้ำเสียของเทศบาลตำบลกุดจิกเนื้อที่กว่าสองไร่ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ดำเนินการต่อเนื่อง โดยเริ่มการคัดแยกขยะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก่อนทำโครงการบ่อบำบัดน้ำเสีย โดยใช้เงินกองทุนสิ่งแวดล้อมกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งทางเทศบาลต้องใช้เงินตัวเองกว่า หนึ่ง ล้านบาท บ่อบำบัดน้ำเสียสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และมีการเก็บเงินค่าบำบัดน้ำเสียครัวเรือนละประมาณ สิบ บาท จากทั้งหมดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน โดยมีการแจ้งเก็บในบิลน้ำประปา
ปัญหาสิ่งแวดล้อมคือปัญหาพวกเราทุกคน สิ่งแวดล้อมคืออนาคตลูกหลานนะครับ ถ้าวันนี้เราไม่แก้เรื่องน้ำเสีย น้ำเสียก็ส่งผลกระทบต่อคนปลายน้ำ และคนปลายน้ำก็จะกระทบจากเรา เราไม่แก้เรื่องขยะ ขยะก็จะทับกับเรา กุจิกเราเองเนี่ยที่เนี่ยมีลักษณะพิเศษคือเราไม่มีเตาเผาขยะ เราไม่มีบ่อบ่อฝังกลบขยะ เราใช้ระบบคัดแยกขยะ ซึ่งเราทำบ่อคัดแยกขยะเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องคัดแยกขยะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ห้าสิบสาม แล้วเนี่ยเราก็ว่าเนี่ยขยะเนี่ยเป็นอะไรที่ยากที่สุดละ ให้แต่ละบ้านคัดแยก เรามีสโลแกนครับว่า กุจิกเป็นขาดเป็นเขตคัดแยกขยะทุกบ้านทุกครัวเรือน ร้อยเปอร์เซ็นต์
นายกเทศมนตรีตำบลกุดจิกยังชี้ให้เห็นว่าแม้จะมีท้องถิ่นหลายแห่งมาศึกษาดูงาน แต่ก็มีเพียงไม่กี่แห่งที่ตัดสินใจทำโครงการบ่อบำบัดน้ำเสีย เพราะข้อจำกัดด้านงบประมาณ และที่สำคัญคือการตัดสินใจของผู้นำ เพราะนี่ไม่ใช่โครงการที่เรียกคะแนนเสียงเหมือนการทำถนน แต่เขาเชื่อว่าในอนาคตชุมชนและท้องถิ่นอีกหลายแห่งจะตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม
พอทำเรื่องนี้มาเนี่ยชาวบ้านที่กุจิกเองตระหนักว่าปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาขยะ อันนี้เป็นปัญหาของพวกเราที่พวกเราจะต้องช่วยแก้ เราก็เลยมาทำระบบบำบัดน้ำเสีย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสิ่งสิ่งแวดล้อมที่เราเรามีส่วนในการแก้ไขได้นะครับ ก็พี่น้องกุจิกเนี่ยเข้าใจระบบสิ่งแวดล้อมดีครับว่าการที่ที่ทำขยะให้ดีขึ้นทำน้ำเสียให้ดีขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยโลกของเราด้วย
ตลาดและบ้านเรือนประชาชนในเขตเทศบาลตำบลกุดจิก ถือเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษและน้ำเสีย ซึ่งอยู่ในพื้นที่กลางน้ำของลำน้ำลำตะคอง ทางเทศบาลอยู่ระหว่างเสนอของงบประมาณจากกองทุนสิ่งแวดล้อมอีกกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท เพื่อดำเนินโครงการเฟสสองวางระบบท่อใหม่ เพื่อให้การบำบัดน้ำเสียมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น น้ำที่ผ่านการบำบัดจะไหลลงสู่พื้นที่ท้ายน้ำผ่านเมืองโคราช ก่อนไหลไปลงแม่น้ำมูล ล่าสุดทางเทศบาลนครนครราชสีมา ก็อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียเฟสที่สาม เพื่อยกระดับการแก้ปัญหาน้ำเสียจากชุมชนเมือง เพื่อให้ชุมชนตลอดลำน้ำลำตะคองและแม่น้ำมูล ได้ใช้น้ำที่มีคุณภาพดี โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำ พลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์ ไทย พี บี เอส รายงาน